ถึงแม้สมัยนี้การพูดเพื่อพิมพ์จะเข้ามาแทนที่นะครับ แต่ผมยังมั่นใจว่าการฝึกพิมพ์ยังเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กๆ แต่คำถามก็คือว่าเราจะให้เด็กๆฝึกทักษะเกี่ยวกับการพิมพ์เนี่ยอย่างไรให้สนุก ท้าทายและตื่นเต้น ฟหกดเอกอาสวยังจำกันได้ไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARE นะครับ ในวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าครูเทคโนโลยี ครูคอมพิวเตอร์ ครูไอทีนะครับ และคุณครู รายวิชาอื่นๆที่ได้สอนคอมพิวเตอร์เด็กๆนะครับ หรือว่านักเรียนประถม นักเรียนมัธยมเนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ เครื่องมือนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการฝึกทักษะการพิมพ์ให้กับลูกศิษย์ได้เป็นอย่างดี จะเป็นเว็บไซต์อะไรนั้น และจะเข้าตรงไหนนั้น จะเจ๋งแค่ไหนไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า www.typing.com นะครับ หรือว่า typing.com นั่นเองนะครับ ซึ่งเข้ามาในเว็บไซต์ก็จะเจอกับ รูปลักษณ์นะครับที่ออกแบบไว้ประมาณนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะมาอ่านดูได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเข้ามาแล้วนะครับ อยากให้ดีที่สุดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้นักเรียนนะครับ เป็นสมาชิกของเว็บไซต์นี้ก่อน เพราะว่าตอนที่นักเรียนเล่นไปเนี่ยนะครับ มันจะเก็บสิ่งที่เรียกว่า learning analytics หรือว่าใครจะเรียกว่า learning progress ก็ได้ นั่นก็คือผลการเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยเป็นรายบุคคลว่าเล่นแล้วเป็นยังไง ด่านไหนใช้เวลาได้ดี ด่านไหนฝึกได้ยอดเยี่ยม ด่านไหนต้องปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนาะ ก็อยากให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับ เขาบอกว่านะครับ นอกจากฝึกคีย์บอร์ดแล้วเนี่ย ก็ยังมีเกี่ยวกับ Digital Literacy นะครับ Coding นะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันบอกว่า free for everyone นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่คุณครูแนะนำให้นักเรียนเข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้วนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่มสีเหลืองนะครับ ที่เขียนว่า for student เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็จะเจอนะครับกับแบบฝึกนะครับ กับแบบฝึกนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ ลิ้นจะรัวเหลือเกินนะครับ มาเจอแบบฝึกแบบนี้ครับ ง่ายๆครับ ก็เพียงแค่กดปุ่ม start นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตไม่เข้าระบบกันแล้วกันนะครับ ก็จะมีวิดีโอให้ดูซึ่งจะดูหรือไม่ดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่อยากดูเนี่ยก็กด skip วิดีโอตรงนี้นะครับ ซึ่งมันแอบซ่อนไว้ที่มุมล่างขวาของคลิปวิดีโอนะครับ กดไปนะครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มต้นด้วยกันนะครับ ผมอยากให้ท่านเห็นว่า เครื่องมืออันนี้นะครับ typing.com เนี่ยเมื่อเด็กๆได้ฝึกแล้วมันจะ มีผลคะแนนตอบกลับหรือมี feedback แบบทันทีทันใดแบบ real time ให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกท้าทายอย่างไรนะครับมาลองดูไปพร้อมๆกันนะครับใช้เวลาไม่นานเนาะโอเคนะครับผมก็จะลองพิมพ์ในลักษณะแบบนี้ปึ๊บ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 นะครับ นะครับ นะครับเด็กๆก็จะมาอวดคุณครูแล้วนะครับโดยเฉพาะเด็กๆประถมเนี่ยนะครับป .1 ถึงป .6 เนี่ยโอ้คุณครูครับผมได้3ดาวนะครับนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับคุณครูก็ เสริมแรงในเชิงบวกเข้าไปนะครับผมในลักษณะแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 นะครับอันนี้ปึ๊บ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 นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับเด็กๆก็จะเห็นดาวนะครับเห็นผลคะแนนทันทีทันใดนะครับ ในลักษณะแบบนี้ผมก็จะกดไปต่อนะครับเห็นไหมครับว่ามันมีหลากหลายรูปแบบนะครับให้ทดลองเล่นด้วยนะครับนี่นะครับถ้าเกิดผิดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับลองเล่นไปพร้อมๆกันดูนะครับปึ๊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 บ นะครับไม่ได้ค่อยฝึกนานก็นะครับ อาจจะมี ปัญหานะครับได้2ดาวแบบนี้นะครับผมก็จะลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะกด skip วิดีโอนะครับหรือว่าเด็กๆจะดูก็ได้นะครับนี่เริ่มขยับความยากขึ้นแล้วนะครับมี space bar นะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับเป็นการฝึกพิมพ์สัมผัสได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วด้านตรงนี้นะครับจะมี speed ด้วยแล้วก็มีความถูกต้องว่าเด็กๆเนี่ยพิมพ์ได้ถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในลักษณะแบบนี้ก็จะกด continue ไปต่อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันมีเกมด้วยนะครับมันมีเกมด้วยเดี๋ยวเราเล่นไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะมีเกม โผล่ขึ้นมานะครับแบบเจ๋งมากนะผมชอบมากๆนะครับเด็กๆก็รู้สึกว่าถูกใจนะครับลองเล่นไปพร้อมกันดูนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับว่าคุณครูก็นะครับติดแต่พูดเพื่อพิมพ์นะครับไม่ค่อยได้พิมพ์นานก็ มีอาการนะครับพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่ครับผมบอกแล้วว่า มีเกมด้วยนะครับมีเกมด้วยแทนที่จะฝึกพิมพ์อย่างเดียวท้าทายอย่างเดียวนะครับก็มีเกมนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับการพิมพ์ด้วยนะครับนี่ในลักษณะแบบนี้ นะครับเด็กๆก็จะฝึกนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับปึ๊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 บนะครับนะทำไมจะต้องทำเสียงปึ๊บปึ๊บนะครับไม่เข้าใจนะครับ นี่นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งนะครับตรงนี้นะครับจะเห็นว่า Lesson Progress หรือว่า Learning Progress เนี่ยก็จะเก็บไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดครบนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น11ด่านนะครับก็จะไปในด่านต่อไปซึ่งในแต่ละ stage นะครับอย่างเช่นอันนี้ผมเรียกว่า stage นะแต่ละเวทีเนี่ย JF and Space นะครับ เมื่อจบแล้วเนี่ยก็จะมีถ้วยรางวัลด้วยนะครับมีถ้วยรางวัลมีเหรียญรางวัลเด็กๆก็จะรู้สึกว่าโอ้ภาคภูมิใจมากๆเลยครับที่ผมได้ฝึกแล้วได้คะแนนขนาดนี้นะครับทำไมจะต้องทำเสียงโอเวอร์ไม่เข้าใจนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับ speed นะครับการใช้เวลาความถูกต้องนะครับ แล้วก็มีนะครับค่าเฉลี่ยของการใช้เวลาในแต่ละ part ในแต่ละส่วนด้วยนะครับผมยังไงก็ถ้าเห็นว่าเว็บไซต์นี้เป็นประโยชน์นะครับ ได้โปรดส่งต่อให้กับคุณครูคอมพิวเตอร์ ครูเทคโนโลยี ครูไอทีหรือคุณครูทุกท่านที่ได้สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาฝึกทักษะกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมแอบอุบไว้ก่อนว่า สิ่งที่สนุกที่แอบซ่อนอยู่ในเกมเกมนี้เนี่ยอยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวมาพบกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์และเป็นเรื่องใหม่นะครับ ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์และส่งต่อให้กับเพื่อนๆอย่างน้อย 10 ท่านนะครับ และที่สำคัญที่สุด ฝากกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ พบกันใหม่ที่คลิปหน้าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้มี เรื่องใหม่ๆ มาให้เรียนรู้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังรวบรวมข้อมูลทำรายการที่ชื่อว่า 1 คำค้นโดนใจครูนะครับ อดใจรอกันอีกไม่นานนี้อย่างแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ typing.com พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ นั่งฝึกพิมพ์ต่อดีกว่านะครับ โอ้ อันนี้ตัว U นะครับ ปึ๊บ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